อดีตพระพุทธอิสระร่วมกับเครือข่ายประชาชนกำแพงเพชรและก็กองทัพประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์จัดเวทีเสวนาแล้วก็เชิญชวนประชาชนแสดงออกถึงความจงรักภักดีในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ที่สนามหลวงค่ะ เมื่อเย็นวันนี้บริเวณลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตอุทยานริมปิงอำเภอเมืองกำแพงเพชรนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมร่วมกิจกรรมเวทีเสวนามาลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยบอกเล่าความภาคภูมิใจต่อสถาบันอันเป็นศูนย์รวมใจด้วยจงรักและภักดีที่จัดโดยเครือข่ายประชาชนกำแพงเพชรร่วมกับกองทัพประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยกิจกรรมนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อบอกเล่าความภาคภูมิใจต่อสถาบันอันเป็นศูนย์รวมใจด้วยความจงรักและภักดีรวมทั้งการสร้างความเข้าใจและความสมานฉันท์กับกลุ่มคนที่หลงผิดจาบจ้วงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สนองพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าแผ่นดินไทยคือดินแดนแห่งความประนีประนอมให้เห็นเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งเชิญชวนให้แสดงออกถึงความจงรักภักดีพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 5 ธันวาคมที่สนามหลวงกรุงเทพมหานครค่ะ กิจกรรมนอกจากการปราศัยนะคะยังมีการร่วมกันร้องเพลงชาติเคารพธงชาติกล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10 และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและแจกของที่ระลึกแก่ผู้มาร่วมงานในครั้งนี้ โดยอดีตพระพุทธอิสระกล่าวว่าโครงการรวมลานบ้านชวนกินข้าวฟังเรื่องพระเจ้าอยู่หัวนี้จะเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศค่ะเพื่อเชิญชวนกลุ่มต่างๆให้มาจับเข่าคุยกันซึ่งก็ดำเนินการมาแล้วในหลายจังหวัดค่ะ
มีความสุขมีความสบาย